ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเมกุมิเล่นยังไง งั้นลองดูคลิปนี้ดูครับ แล้วคุณจะไขข้องใจว่าเมกุมิเล่นยังไง เชิญรับชมครับผม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BorealSix ครับ วันนี้มีคนขอว่าสอนเล่นเมกุมิ ใช่ครับวันนี้ผมมาสอน
นะครับ <coughs> มา skill แรกครับ เป็นไม่ใช่ skill หรอก เป็นการ แอบนะครับ ก็กดรูปดาวไปครับ มันจะเป็นการ เอาไว้เคลื่อนที่ครับ หรือว่าเอาไว้ลบ skill มาโอเค อ่ะ เริ่มเลย สองสามสองครับ เป็นการ skill แบบนี้ครับ อย่างเงี้ย ไอเสกไออมตะ ถ้าใครอยากให้ผมสอนเล่นตัว
ต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นการสอนที่ปัญญาอ่อนมากเลยนะครับ
อะไรก็บอกมาได้นะครับผมก็ ผมก็พร้อมทำตลอดเวลาครับแต่ถ้า พวกวันธรรมดาเนี่ยอาจจะทำช้าหน่อยครับ สามสองดาว สองดาว นี่ประมาณนี้ครับ ปุ๊บแล้วก็จะมีอะไรต่อให้เรากดอ่าไม่เอานะ กดท่าถังครับ กดสามแล้วกดดาวเป็นการให้ นี่ ถ้าเราถ้าเราเป็นการกดนี่เรากดดาวไปด้วยมันจะเป็นการเกาะนกด้วยนะครับ นก เกาะดาวแล้วก็ เอ้ยกดดาวแล้วก็กดท่าสองครับก็เป็นการเกาะนกไป แล้วกดสามแล้วกดดาว การเสก อ่า ปุ๊บแล้วก็นกก็มาเลย สองดาวครับด้วย สองดาว สองดาว ต่อไป คอมโบนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้รอเล่นเนาะ แดดหน้าครับแล้วก็ตี หนึ่งสองสามกดกระต่าย แล้วกดฟันครับกดฟันไปเรื่อยๆครับกดฟัน ซ้ายเข้ามา นี่ครับ
มาต่อ โอ้ยครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่ลองเล่นนะครับ ก็
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้า อยากเล่นตัวอะไรบอกมาได้เลยครับ บ๊ายบายครับ